ครับ แมวบองพล รบกรบเคลียนะครับนะก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับนะครับ FC นะครับที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาพบกันมาพ้อกันนะครับกับผมนะครับประแดงเพลินนะครับ ช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับทุกคนวันนี้ก็ใส่เสื้อสีเลือดหมูนะครับทุกคนนะก็ <laughs> เสื้อกีฬานะครับไม่ใช่เสื้อสีแดงนะครับเพราะว่าโดยปกติบางทีก็ วันอาทิตย์ก็จะใส่เสื้อสีแดงนะครับนะก็เป็นสีเลือดหมูบ้างนะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับ ทักทายนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ นะครับอยู่บ้านเนาะไม่ได้ไปไหนนะครับทุกคนวันนี้ก็พาทุกคนนะครับ มาแซ่บมาจวดคือเก่านะครับ คนวันนี้ก็ พาทุกคนนะครับ มากินแจ่วนะครับนะ เนี่ยเป็นแจ่วนะครับนะ แจ่วแล้วก็ กินคู่กับเห็ดนางฟ้าเนาะ ลวกเห็ดนางฟ้าเนี่ยทุกคนเนี่ยเป็นเห็ดนางฟ้าเนาะเนี่ยลวกแบบแล้วก็จิ้มกับแจ่วนะครับ ทุกคนนี่โอ้น่ากินน่าทานมากนะครับ ทุกคนนะเป็นเห็ดนางฟ้านะครับ แล้วก็มีเป็นผักนะเป็นผักสลัดนะครับนะ เป็นผักสลัด ทานคู่กับ แจ่วนะครับนะแล้วก็มีเป็นนี่นะครับ ทุกคน นี่เป็นเรียกว่าแกงไก่ใส่เส้นนะครับ ทุกคนหรือว่ามันจะคล้ายๆกับแกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะครับ แต่ไม่ใช่วุ้นเส้นนะครับ อันนี้เป็นแกงไก่ใส่เส้นนะครับนะเป็นเส้นคล้ายๆเส้นเล็กนะครับ ทุกคนนะก็ แม่ค้าเขาบอกมาเนาะซื้อเข้ามาไม่ทำเองนะครับ
ใช่เหรอ
ทุกคนนะก็เขาบอกว่าเป็นแกงไก่ใส่เส้นนะครับนะแต่ เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเส้นอะไรเนาะแต่เขาบอกว่าเป็นเส้น แต่ไม่ใช่วุ้นเส้นนะครับ ทุกคนนะถ้าวุ้นเส้นมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับทุกคนนะก็ ท่านใดรู้ก็บอกมาหน่อยนะแล้วกันนะครับนะเพราะว่าผมก็ไม่ใช่แม่ครัว <laughs> คือไม่ค่อยเก่งนะบางเรื่องเนาะนะเรื่องกับข้าวอะไรพวกนี้เพราะเราไม่ค่อยได้เข้าครัวไม่ค่อยได้ทำกับข้าวเท่าไหร่นะครับนะไม่ค่อยมีเวลานะครับนะโอเคนะครับทุกคนก็พูดมากก็ไม่หายหิวนะครับ ทุกคนก็ยิ่งหิวหนักกว่าเดิมอีกนะครับทุกคนนะวันนี้ก็
อืม อืมก็นั่นสิ
มีข้าวเหนียวด้วยนะครับทุกคนลองกับข้าวเหนียวนะครับ ทุกคนนะ ก้อนละ10 บาทนะครับนะโอเคนะครับนะก็ก่อนที่เราจะมาแซ่บมาจวดก็ทำข่าวทำคราวนะครับพอมีพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเป็นไงกันบ้างสบายดีไหมครับ ทุกคนสุขสบายนะครับ มีเงินมีทองใช้นะครับ ส่วนผมก็สบายดีนะครับ ทุกคนนะโอเค วันนี้ก็ทานกับแม่บ้าน2 คนเช่นเคยนะครับ ทุกคนมาโอเค ทุกคนจัดเลยแล้วกันนะครับ ทุกคน นะมา ผมเนี่ยข้าวเหนียวก่อนเลยในวันนี้นะครับข้าวเหนียว เห็ดนางฟ้านะครับจิ้มเลย อร่อยมากครับทุกคน ขออนุญาตใช้มือนะครับวันนี้ แซ่บ
เห็นไหม
ถึงไหม
ได้
เห็ดนางฟ้าลวกครับ กินกับแจ่วปลาร้า พริกก็เผ็ดพอสมควรนะครับทุกคน แต่ก็อร่อย ต้มเส้นไก่ก็อร่อยนะครับทุกคน แกงไก่ใส่เส้น แซ่บมากนะครับทุกคนอร่อย น้ำพริกอ่ะ เผ็ด ต้องเผ็ดอย่างนี้แหละถึงจะอร่อย แซ่บ เป็นไง อร่อยมาก เป็นคนอีสานนะครับ 100% แต่ปั้นข้าวเหนียวไม่เป็น <laughs> ถ้าคนที่ปั้นข้าวเหนียวไม่เป็นนะก็คือจับข้าวเหนียวมาปุ๊บมันจะติดมือนะครับอันนี้ แต่คนที่เขาปั้นเป็นเนี่ย ปั้นยังไงก็ไม่ติดมือ
ชอบ ลงมาเส้นอะไร
อร่อยมากครับทุกคน กินเผ็ดแซ่บๆนะครับทุกคนต้อง ปิดท้ายด้วย โค้กซีโร่สักหน่อยนะครับทุกคน ก็โอเคนะครับทุกคนนานๆนะครับกิน หนึ่งครั้งกินหนึ่งทีนะครับนะก็ เป็น เห็ดนางฟ้าลวกนะครับจิ้มกับแจ่วนะครับนะใส่ปลาร้า บีบมะนาว โอ้เผ็ดแซ่บสะใจมากนะครับทุกคนแล้วก็มีเป็น แกงไก่ใส่เส้นนะครับทุกคนแล้วก็ แกล้มนะครับกับ ผักสลัดด้วยโอ้อร่อยนะครับสุดยอดเลยนะครับทุกคนนะแล้วก็ตามด้วยโค้กซีโร่นะครับนะ แก้เผ็ดหน่อย โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็อร่อยมากนะครับก็ขอขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับแฟนคลับที่น่ารักทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาให้กำลังใจนะครับก็ ขอบคุณหลายๆนะครับนะก็ ถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ฝากนะครับนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะแล้วก็ ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับทุกคนนะก็จะขอบคุณมากๆนะครับทุกคนนะโอเคนะครับวันนี้ก็ อิ่มแล้วนะครับก็ คงต้องขอกล่าวคำว่านะครับ จุงกา สวัสดีครับพบกันใน EP หน้าครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊ายบายครับ อ่ะพบกันพรุ่งนี้นะครับผม